สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับ หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านยุคดิจิตอลนะครับ วันนี้ เราก็จะมา รู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับนอกจากบอนสีนะครับ ที่กำลังอยู่กระแสฮิตฮอตนิยมนะครับ ก็จะมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับหรือว่า เป็นบอนชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่อยู่ในกระแสนิยมเหมือนกันนะครับ ก็คือ เจ้าพวกตระกูลเสน่ห์จันทร์ทั้งหลายนะครับ เสน่ห์จันทร์ของเราก็จะมี หลายชนิดนะครับ ก็เอาหลักๆแล้วกันนะครับจะมีครับ มีเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับอย่างนี้นะเสน่ห์จันทร์ขาว ต้นนี้ เสน่ห์จันทร์นาคนะครับต้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนหรือว่าเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ แล้ว ก็ อีกเสน่ห์จันทร์หนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำรู้ให้รู้จักก็คือ เสน่ห์จันทร์แดง ป่านะครับ เสน่ห์จันทร์หรือว่าในภาษาวิทยาศาสตร์ เขาก็เรียกกันชื่อว่านะครับ โฮ โฮมาโลมินานะครับ เสน่ห์จันทร์ แดงป่า หรือว่าเสน่ห์จันทร์ โบราณพังงานะครับเป็นไม้เฉพาะท้องถิ่นนะครับ อยู่ทางใต้นะครับ คนสมัยก่อนนะครับเขาจะปลูกเสน่ห์จันทร์ไว้ในบ้านนะครับ เพื่อเป็น สิริมงคลแต่เจ้าของบ้านนะครับปลูกไว้แล้วจะมีความเชื่อนะครับ ว่าจะทำให้ เรามี ความเจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยนะครับจะมีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็ แล้วก็ เขาจะเป็นไม้ประดับที่นิยมกันตั้งแต่สมัยโบราณครับ ส่วนมากเสน่ห์จันทร์เขาก็จะปลูกไว้ในบ้าน ที่มีฐานะค่อนข้างจะดีนะครับ เขานิยมปลูกข้างนอก ทั่วไปเขาก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะรู้จักนะครับก็คือต้นไม้ชนิดนี้คือรู้จักตั้งแต่ ยุคสมัยเก่าๆนะครับ หรือว่า บางท่านอาจจะรู้จัก พระเครื่องนะครับชนิดหนึ่งก็คือ นางพญาเสน่ห์จันทร์นะครับอันนั้นเป็นนางพญาที่อยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็เอาชื่อต้นเสน่ห์จันทร์นี่แหละครับ ไปตั้งชื่อเมื่อเปิดกุจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆต้นเสน่ห์จันทร์อันนั้นจึง เป็นชื่อ พระเครื่องนะครับ ของสุโขทัยเขานะก็คือนางพญาเสน่ห์จันทร์ ตอนเปิดปลูกใหม่เขาบอกว่ามีกลิ่นหอมคล้ายๆต้นเสน่ห์จันทร์นะครับ อันนั้นก็คือเป็นที่มาของคำว่า นางพญาเสน่ห์จันทร์นะครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำนะครับทำความรู้จักกับเจ้า เสน่ห์จันทน์แดงป่า ทีนะครับเสน่ห์จันทน์แดงป่านะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับเป็นไม้ ตระกูลเดียวกับบอนนะครับ ก็จะมี เรามาดูใบนะครับใบก็จะคล้ายๆกับเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตรงปลายก็จะแหลมๆนะครับ คล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ หลังใบก็จะเป็น หลังใบมาดูชัดๆตรงนี้หลังใบหลังใบ หลังใบก็จะเป็นสีเขียวนะครับต่างจากเสน่ห์จันทร์ดำที่เป็นสีดำนะครับ ก้านใบนะครับคล้ายๆกับเสน่ห์จันทร์ดำเหมือนกันครับออก อันนี้ออกสีดำ สีเขียวอมดำนิดๆนะครับ ดูลักษณะคล้ายๆก็ออกจะเป็นบางก้านก็จะออกแดงๆนะครับ ดูง่ายๆนะครับแล้วใบอ่อนใบอ่อนก็จะเป็นสีเขียวนะครับต่างจากเสน่ห์จันทร์ดำที่ มีลักษณะถ้ามีใบจะเป็นออกสีดำๆนะครับ ลำต้นนะครับลำต้นก็จะเป็นสีออกเขียวอมแดงนะครับ สีเขียวออกอมแดงนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยหน่อนะครับหรือว่าการ อ่า อ่าผ่าผ่าตานะครับผ่าตานะครับ แล้วก็ มาดูอีกทีนึง อุ้ย อันนี้จะเป็นหน่อเล็กๆนะครับหน่อเล็กๆของเขานะครับ นี่นะครับเป็นหน่อเล็กๆขึ้นมาครับ หน่อเล็กๆเลย แล้วก็ การใบบอกแล้วเนาะกระดูกใบครับกระดูกใบ กระดูกใบหรือว่า ภาษาทาง วงการต้นไม้เขาก็จะเรียกว่ากระดูกใบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะดือใบนะครับ กระดูกใบก็จะเป็นสีเขียวนะครับ อ่า ก็ มีอะไรอีก กระดูกใบ ก้านใบ ลำต้นลำต้นบอกไปแล้วเนาะ อืม โอเคครับ คลิปนี้ก็จะ ผมก็จะมาแนะนำต้นเจ้าเสน่ห์จันทร์เดี๋ยว เอามานั้นมาอีกก็ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ของคนสมัยโบราณครับก็คือ อ่าเสน่ห์จันทร์นี่เขาจะปลูกไว้ นิยมปลูกไว้ในบ้านนะครับ เป็นไม้ประดับนะครับ ซึ่งคนไทยเชื่อว่าการปลูก เสน่ห์จันทร์นะครับจะทำให้ผู้คนหลงรักมักชอบนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับค้าขายร่ำรวยนะครับ ทำการค้าขายร่ำรวยแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับและเป็นไม้ฟอกอากาศดูดสารพิษนะครับ เราก็ปลูกไว้ในบ้านก็ได้นะครับหรือว่าสำนักงานก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ บางเกจินะครับจะนำ ต้นเจ้าเสน่ห์จันทร์นะครับไปส่วนเป็นส่วนผสมของ อ่า ในการ เป็นส่วนผสมในการสร้างวัตถุมงคลนะครับเช่นหลวงพ่อทวด เนื้อว่านนะครับ ที่ นิยมกันทั่วไปนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็คือเขาเรียกว่า สรรพคุณนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับสรรพคุณของว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็จะ ค่อนข้างจะไปในทาง เมตตามหานิยมนะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่ สามารถที่จะเลี้ยงค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเป็นไม้ที่ชอบปลูกอยู่ในร่มนะครับ ไม่ไม่ไม่ชอบแสงแดดนะครับพวกเสน่ห์จันทร์ทั้งหลาย ถ้าปลูกแสงแดดใบก็ก็จะ ออกเหลืองๆนะครับเขาก็ไม่ชอบแดดมากนะครับชอบแสงไลๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมท่านไหนคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ